สวัสดีครับเพื่อนแพทย์พยาบาลเภสัชกรแล้วก็ผู้สนใจทุกท่านนะครับ เรามาคุยกันต่อครับเกี่ยวกับเรื่องแนวทางในการวินิจฉัยและการรักษาโรคลมชักสำหรับแพทย์เวชปฏิบัติทั่วไปและทีมสุขภาพนะครับ วันนี้เราจะคุยกันเรื่องการจำแนกประเภทของการชักและโรคลมชักนะครับ โดยทั่วไปแล้วเนี่ยทาง ไอ แอล เอ อี Classification เมื่อปีคศหนึ่งเก้าแปดหนึ่งเนี่ยได้แบ่งการการชักของคนไข้แบ่งเป็น partial นะครับกับ generalized แล้วก็ unclassified ซึ่งในกลุ่ม partial เองก็มี simple partial complex partial แล้วก็ partial secondary to generalized ในกลุ่ม generalized เองก็มี absence generalized tonic clonic generalized clonic tonic atonic myoclonic แล้วก็ unclassified คราวนี้ในกรณีที่เราแบ่งแบบนี้เนี่ยถึงแม้จะค่อนข้าง practical หรือใช้ได้ง่ายแล้วเนี่ยแต่เราต้องยอมรับว่าในทางปฏิบัติ ผู้ที่ดูแลรักษาคนไข้โรคลมชักในประเทศไทยเนี่ยก็ประกอบด้วยแพทย์พยาบาลนะครับเภสัชกร แล้วก็คนส่วนอื่นอีก ฉะนั้นถ้าเราสามารถทำให้มันง่ายมากขึ้น ใช้ในทางปฏิบัติได้ง่ายขึ้นเนี่ยก็น่าจะทำให้การรักษาเนี่ยเเป็นไปได้ง่ายขึ้นนะครับใน guideline นี้เนี่ยเราก็เลยแบ่ง ตามการตอบสนองต่อยากันชัก ก็คือเราแบ่งว่าเป็นการตอบสนองต่อยากันชัก กลุ่มโซเดียม valproate หรือกลุ่มอื่นๆ เพราะว่าเนื่องจากว่าถ้าเป็นการชักส่วนใหญ่แล้วถ้าเป็นการชักแบบ absence seizure เนี่ยจะต้องให้ยากันชักโซเดียม valproate นะครับแต่ถ้าการชักแบบอื่นๆเนี่ยเราก็สามารถให้ยาในกลุ่ม Standard เอ อี ดี ไม่ว่าจะเป็น phenytoin carbamazepine โซเดียม valproate phenobarbital หรือกลุ่ม Second Generation ก็ได้ การแบ่งแบบนี้ก็จะง่ายขึ้นเมื่อเราเจอคนไข้เนี่ยเราก็พิจารณาก่อนว่าเขาเป็นอาการชักจริงหรือไม่ เป็นโรคลมชักจริงหรือไม่ หลังจากนั้นแล้วเนี่ยเราก็ดูต่อว่าเขาเป็นชักชนิด absence หรือเปล่า คือถ้าเราสามารถแบ่งได้ว่าเขาเป็นชักชนิดไหน อันนั้นก็จบไป แต่ถ้าเราไม่มั่นใจเราก็ดูต่อว่าเอ๊ะมันเป็น absence หรือเปล่า ถ้าไม่ใช่ absence เราจะเลือกใช้ยากันชัก ก็จัดเข้ามาในกลุ่ม Standard เอ อี ดี ตัวไหนก็ได้ แต่ถ้าเป็น absence เราก็ต้องให้ยากลุ่มโซเดียม valproate ฉะนั้นนี่ก็เป็นข้อดีแต่การการแบ่งแบบนี้เนี่ยก็จะมีข้อจำกัดบ้าง เช่น ถ้าเกิดเป็นผู้หญิงอยู่ในวัยเจริญพันธุ์ ถ้าเราจะใช้โซเดียม valproate เราก็ต้องมีความระมัดระวังในการจะเกิด teratogenic effect เกิดขึ้นได้ นะครับ คราวนี้เรามาดูในรายละเอียดครับ การชักเฉพาะส่วนหรือ partial เนี่ยก็คือกระแสไฟฟ้าเนี่ยมันผิดปกติเฉพาะส่วนหนึ่งส่วนใดของ cerebral cortex ถ้าผู้ป่วยมีอาการเพียงแค่อาการเคลื่อนไหวผิดปกติ ความรู้สึกผิดปกติ หรือระบบประสาทอัตโนมัติผิดปกติ หรือมีความรู้สึกแปลกๆเกิดขึ้น โดยที่ความรู้สึกตัวทุกอย่างยังปกติดี เราก็เรียก simple partial นะครับ ก็ดูคลิปครับ คลิปนี้เนี่ยเราจะเห็นว่าผู้หญิงเนี่ย คนนี้นะครับมีอาการเกร็งและกระตุกของแขนโดยที่ผู้ป่วยรู้สึกตัวดี อย่างนี้เราก็เรียกว่าเป็น simple motor seizure นะครับ คลิปถัดไปครับ นอกจากเขาจะมีอาการเกร็งกระตุกที่แขนแล้วก็ยังมีอาการเกร็งกระตุกที่ขาแบบนี้ด้วยนะครับ เป็นเป็นหายหายโดยที่รู้สึกตัวดีไม่ปวด อย่างนี้ก็เป็น simple motor seizure ของขานะครับ ดูผู้ชายรายนี้ครับ ดูคลิปครับ ในขณะที่เขาเป็นเนี่ยจะฮะจะเห็นว่ามีอาการเกร็งกระตุกของใบหน้าซีกซ้าย มีน้ำลายไหลมาที่มุมปากด้านขวา เป็นอยู่ประมาณไม่ถึง หนึ่ง นาทีก็หยุดเองนะครับ อันนี้ก็เป็นลักษณะของ simple motor seizure เหมือนกันนะครับ คราวนี้การชักต่อมาในในกลุ่มของ partial ก็เป็น complex partial เริ่มต้นใน simple partial ก็คือความรู้สึกตัวปกติดี พอ complex partial เนี่ยความรู้สึกตัวก็จะสูญเสียไปบางส่วน แต่แต่ไม่ได้หมดสติทั้งทีทั้งหมดนะครับ คนภายนอกที่เห็นอยู่เนี่ยก็เอ๊ะดูเหมือนเขาจะรู้ตัว แต่ตัวคนไข้เองเขาไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ ไม่สามารถตอบคำถามได้ แต่เขาจะได้ยินเดี๋ยวจะมีคลิปให้ดูนะครับ การชักต่อมาคือการชักจาก simple partial เป็น complex หรือกระจายต่อเป็นหมดสติทั้งตัวนะครับ โอเคครับ ดูคลิปนี้ครับ น้องผู้หญิงนะครับ ที่ใส่เสื้อสีน้ำเงินนะครับแจ็คเก็ตอยู่เนี้ยเขาก็ตอนนี้มือถูไปถูมาอันนี้ก็เป็นอาการ automatism จะเห็นว่าเขาเดินไปเดินมาไปจับตัวคนนู้นจับตัวคนนี้ อันนี้ไม่รู้สึกตัวนะครับ เป็นลักษณะของ complex partial ก็คือดูเหมือนความรู้สึกตัวจะปกติ เหมือนดูตื่นนะครับ แต่ไม่รู้เรื่องไม่สามารถหยุดพฤติกรรมนี้ได้นะครับเขาก็จะเดินไปเดินมา คือมีอาการโดยที่ไม่สามารถควบคุมพฤติกรรมได้นะครับ อันนี้ก็เป็น complex partial หรือ ซี พี เอส นะครับ คราวนี้การชักเนี่ยในในในตารางนี้เนี่ยจะเห็นว่าการชักมันก็จะเป็นสเปกตรัมก็คืออาจจะเริ่มตั้งแต่ simple partial เป็น complex partial แล้วก็กระจายไปสู่เป็น generalized tonic clonic ได้ ดูในคลิปนี้นะครับ ขอดูคลิปครับ คลิปนี้เนี่ยเราจะเห็นนะครับผู้ชายที่อยู่ในคลิปนี้เนี่ยตอนนี้เขานอนอยู่บน เตียงนะครับ ก็เราก็เราก็ติดมอนิเตอร์ อี อี จี ไว้ ตอนนี้ยังไม่มีอาการใด ๆนะครับ อีกสักครู่คนไข้ก็จะไปหยิบผ้า นะครับเข้ามา ตอนนี้เริ่มมีอาการแล้วครับ คนไข้ไม่สามารถควบคุมตัวเองได้แล้วนะครับ เราจะเริ่มเห็นคนไข้เริ่มมีอาการเกร็งของแขนสองข้าง ดูพี่พยาบาลเข้ามาช่วยนะครับ การช่วยไม่จำเป็นต้องไปทำอะไรนอกจากไม่ให้เกิดอันตรายหรืออุบัติเหตุเกิดขึ้น ก็เอาของที่อาจจะเกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ แล้วก็สังเกตอาการอย่างใกล้ชิดนะครับ คนไข้เริ่ม เกร็งกระตุกทั้งตัวแล้วเห็นไหมครับ เกร็งหน้าหันไปข้างหนึ่งนะครับ พี่พยาบาลก็เอาผ้ามารองไว้ ตอนนี้กระตุกแล้วครับนั้นจะเห็นว่าคนไข้เริ่มต้น จากปกติต่อมามีอาการเกร็งรู้ตัว แล้วก็เริ่มเบลอร์แล้วก็กลายเป็นชักแบบ จี ที ซี อันนี้ก็เป็นการชักที่เราเรียกว่าเป็น secondary to generalized tonic clonic seizure เกิดขึ้น อันต่อมาคือการชักแบบที่มีความติดของกระแสไฟฟ้าทั่วทางสมองเลย ก็จะมีการชักแบบ absence myoclonic clonic นะครับ เดี๋ยวเราดูคลิปกันนะครับ ขอดูคลิปเลยครับ น้องผู้หญิงคนนี้นะครับ จะเห็นตอนนี้กำลังปกตินะครับกำลังคุยคุยอยู่ สักพักหนึ่งครับ เขาจะนิ่งเงียบไป แล้วก็พริบตาทีๆ เห็นไหมครับ ตอนนี้นิ่งเงียบกระพริบตาทีๆนิดๆนะครับ เป็นอยู่ประมาณ สิบถึงสิบห้า วินาที หายแล้วครับ ฉะนั้นอันนี้จะเห็นว่าชัดเจน ถ้าเราไม่เคยคุ้นเคยกับอันนี้เนี่ย เราก็จะคิดว่าเด็กคนนี้นั่งนิ่งเหม่อลอยใจลอยเฉยๆ แต่นี่คือการชักแบบ absence ซึ่งจะพบได้บ่อยในเด็กวัยเรียนเด็กวัยรุ่นนะครับ การชักต่อต่อมาครับ ขอภาพเลยครับ เวลาที่มีผู้ป่วยมาหาเรา ถ้าเราสงสัยว่าจะเป็นการชักแบบ absence หรือเปล่าเนี่ย เราสามารถจะกระตุ้นทางโดยการทำ hyperventilate อาจจะเป่ากังหันแบบนี้ เป่า กระดาษนะครับ สักพักหนึ่งเนี่ย เมื่อเราทำ hyperventilate เราจะเห็นในในคลิปนี้จะมีภาพคลื่นไฟฟ้าสมองคู่อยู่ด้วยนะครับ เด็กเนี่ยก็จะนิ่งเงียบไปคลื่นไฟฟ้าสมองก็จะเห็นเป็น T Hertz spike and wave เห็นไหมครับ มาแล้วครับคลื่นไฟฟ้าสมองเด็กก็จะนิ่งเงียบไปกระพริบตาทีๆนะครับ เหมือนน้องผู้หญิงคนเมื่อกี้ สักสิบวินาทีหายแล้วครับ ก็เป่าต่ออีกครับนะแล้วเดี๋ยวคลื่นไฟฟ้าสมองมันก็จะมาอีกฉะนั้นอันนี้เราสามารถกระตุ้นให้เกิดขึ้นได้ เพื่อจะดูว่าอาการผิดปกติที่ผู้ปกครองเล่านั้นเนี่ยเป็นอาการชักแบบ absence หรือไม่ ดูคลิปถัดไปครับ คลิปนี้ก็จะเป็นการชักแบบ myoclonic เห็นไหมฮะเขาจะกระตุกกระตุกกระตุกเกิดขึ้นโดยที่ไม่รู้สึกตัวนะครับ นี่เป็นการชักแบบ myoclonic ต่อมาการชักแบบโทนิกนะครับนะ tonic clonic แล้วก็ atonic ขอดูคลิปเลยครับ อันนี้ก็เป็นการชักแบบโทนิกนะครับ เราจะเห็นว่าเด็กเนี่ยนะครับมีอาการเกร็งโน้มตัวไปข้างหน้า อันนี้เป็นอาการชักแบบหนึ่งนะครับ ไม่ใช่เด็ก กอดตุ๊กตาหมีนะครับ อยู่ดีเขาก็ปุ๊บเป็นอีกแล้วครับนะฮะอาจจะเป็นได้วันหนึ่งหลายๆ ครั้ง หรือเป็นหลายสิบครั้งอันนี้เป็นการชักแบบ tonic seizure นะครับ คลิปนี้ก็เหมือนกันครับ ขอดูคลิปครับ ขอดูคลิปเลยครับปุ๊บปั๊บเห็นไหมฮะเด็กก็มีอาการชักแบบ tonic seizure เกิดขึ้นได้นะครับ ขอดูคลิปถัดไปเลยครับ เดินเดินมาล้มลงเลยนะครับ ตึ้ง อันนี้เป็นการชักแบบ atonic ก็คืออยู่ดีๆ โทนก็หมดทันทีนะครับ คราวนี้มาดูการชักแบบถัดไปครับ อันนี้ทุกคนคุ้นเคยที่เราเรียกการชักแบบ generalized tonic clonic seizure นะครับ การชักชนิดนี้หรือที่คนทั่วไปเรียกว่าการชักแบบลมบ้าหมู ตอนนี้เขายังไม่ชักนะครับเขาอยู่ในห้องมอนิเตอร์ อี อี จี อยู่ ตอนนี้เริ่มนะครับ เริ่มที่จะผิดปกติเกิดขึ้นนะครับ นะเขาจะเริ่มต้นจากอาการเกร็งก่อนมันถึงเป็น tonic คืออาการเกร็ง สักระยะหนึ่งฮะคนไข้ก็จะอ้าปากเป็นส่วนใหญ่โอกาสที่จะกัดลิ้นเนี่ยพบประมาณเพียง สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับฉะนั้นการช่วยเหลือที่ดีดูในคลิปนะครับคุณพี่พยาบาลก็จะเข้ามานะครับเอาของต่างๆที่จะเป็นเครื่องกีดขวางต่างๆออกนะครับแค่นั้นเอาที่ขั้นเตียงขึ้นไม่จำเป็นต้องงัดปากไม่จำเป็นต้องไปยึดแขนยึดขาหรือกดปั๊มหน้าอกอะไรต่างๆเพราะนั้นเป็นการช่วยเหลือที่ผิดวิธียิ่งส่งอันตรายส่งผลให้ผู้ป่วยเนี่ยได้รับอันตรายจากการช่วยเหลือที่ผิดวิธีผมมีคนไข้บางคนไหล่หลุดกระดูกหักนะครับนะฟันหักต่างๆหรือคนที่ช่วยช่วยผิดก็ถูกกัดนะครับนิ้วมีเลือดออกอีกนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้อยากให้ดูในในคลิปนี้ให้เห็นและมีข้อสังเกตที่ชัดเจน ฉะนั้นโดยสรุปนะครับการแบ่ง ชนิดของการชักเรายึดตามการแบ่งของ ไอ แอล เอ อี Classification ในปีคศหนึ่งเก้าแปดหนึ่ง แต่เรามาทำให้หรือเรียกว่าเรามาปรับให้มันง่ายเข้ากับบริบทของทีมสุขภาพนะครับของเราซึ่งคนที่รักษาโรคลมชักในประเทศไทยส่วนใหญ่ก็คือหมอ จี พี หรือในบางที่เป็นพยาบาลร่วมกับเภสัชภายใต้การดูแลของแพทย์อีกครั้งหนึ่งฉะนั้นถ้าเราทำอะไรให้มันง่ายขึ้นและใช้ประโยชน์ได้เยอะขึ้นเนี่ยก็น่าจะเป็นการเหมาะทำให้คนไทยเนี่ยเข้าถึงระบบการรักษาได้ง่ายขึ้นรักษาได้เหมาะสมมากขึ้นเราก็เลยแบ่งว่า อาการชัก นั้นเป็นอาการชักที่ตอบสนองต่อกลุ่มยาโซเดียมวาโปรเอตหรือกลุ่มยา standard เอ อี ดี อื่นๆก็คือการชักนั้นเป็นแบบ absence seizure หรือเป็น other type of seizure นะครับ